เอาอะไรดีครับ อันนี้เป็นแบบไปจิ้มน้ำจิ้มครับปรุงขมลาบถุงละ50อันนี้เอาน้ำต้มได้ไหม50ครับลาบ น้ำจิ้มอยู่ในถุงอันนี้นะครับเรียบร้อยเลย อันนี้100 เดียวสแกนป้ายนี้นะ0 บาทนะครับดูด้วยนะ อยากให้ดู148 140 บาท100 บาทขอบคุณครับ อันนี้เอา140นะ หั่นเลยนะพี่เนาะ
อ่านเลยค่ะ
เลือกได้เลยนะจ๊ะราคาพิเศษเลยจ้ะอีหานั่นไม่อยู่
น้ำต้มทำไงคะมีปรุงเปรี้ยวปรุงขมน้ำนัวไปปรุงเองจ้า
เอาผมหน่อยๆครับพี่
เลือกเลยนะคะหาอะไรไม่เจอถามได้ค่ะ
น้ำต้มทำไงดีชุดนี้ ผมเนาะ
ค่ะ
โอเค แวะเลือกแวะคีบได้เลยนะจ๊ะนายวัวไปเปื่อยเลยจ้ะ สองถาดสุดท้ายเลยใหม่ๆเลย ขอบคุณนะครับ ส่งมาทางนี้เลยจ้ะไม่เห็นขอโทษที ได้นี่เริ่มจาก40ก่อนเนาะปราม ปาดเอ็นแก้วเนาะ โอ้ ตัวหนีบไง
อันนี้ดิบด้วย
ใช่ครับดิบถ้ากินสุกเราต้องไปคั่วเอง ต้องไปคั่วเองเพราะว่าน้ำมันจะไอเนี่ยมันแห้งเนาะมันอมข้าวคั่วมันแห้งมันเลยไม่กล้าทำ
อันนี้แบบเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวมีครับเดี๋ยวสั่งได้เลยเอาเปรี้ยวหนึ่งถุงเนาะต้มแซ่บออกเปรี้ยว150 บาทโอเคอยู่เนาะ
แยกน้ำได้ไหมหนูจะทำน้ำให้
แยกน้ำมาเลยจ้ะ ไม่มีปากน้ำ ช่วยจำราคาหน่อยนะ ขอเวลาแป๊บนึงนะ
นี่ลาบเนื้อใช่ไหม
ใช่ครับวัว
ขมไหมคะ
อะไรนะปรุงขมธรรมดานะไม่ได้ขมจัดนะ ถ้าขมจัดจะต้องเป็นอีกเลเวลหนึ่ง
ไม่ค่อยกิน
เดี๋ยวผมขอแยกนะอันนี้ ขม หรือแซ่บ ปรุงขมหรือต้มแซ่บดีน้ำนี้น้ำต้มเนื้อ
เอามาซองได้ไหมคะ
ตอนนี้เดี๋ยวต้องถ้าต้มแซ่บต้องได้รออีกปรุงอีกหน่อยหนึ่งกลับไปปรุงเองมีอยู่
เอา
อะไรนะ
เอาอันนี้ก็ได้
โอเค อันนี้หนึ่งถุง แล้วก็ลาบอีกหนึ่งถุง โอเคผมบอกไปเท่าไหร่ราคาต้ม
150ค่ะ
150บวก50ครับ200ทอน300ขอบคุณนะครับ อย่าลืมนะ อันนี้ปรุงเปรี้ยวครับต้มแซ่บแยกเนื้อแยกน้ำน้ำต้มเปรี้ยวครับ แล้วก็อันนี้หนึ่งถุงครับ50 บาทแยกให้เรียบร้อยเอาลาบไหมถุงละ50เดี๋ยวต้องแยกไปเพราะน้ำมันร้อนเดี๋ยวด้านกัน100 เดียวครับ เดินหน้านี้ได้เลย เคลียร์พื้นที่เละ
กลับบ้าน
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ ต้มไม่จ้าต้มในวัวจับไปเปื่อยเลย ต้มไม่จ้าต้มในวัวจับไปเปื่อยใหม่ๆเลย อีลาครับ อีลาสแต็กต้มไอ้บอ ต้มไม่จ้าต้มในวัวจับไปเปื่อยใหม่ๆเลย เฮียพื้นที่ อีลาครับแดกต้มบอ อีลาแดกต้มบอ อะไรวะกูทำอะไรผิดวะ หนีกูเบิ้ลเลย
เขาเห็นหน้าพี่กรมแล้วเขาไม่อยาก
ออกจะหล่อขนาดนี้ เรียบร้อยเตรียมตัวลุย